สวัสดีครับก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ทำ คลิปที่แล้วเรื่องการใส่ error bar เนี่ยพอดี มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่า ถ้าจะใส่ทีละค่าเนี่ยทำไงนะครับพอดีครั้งที่แล้วเนี่ยคลิกทีเดียวนะครับ คลิกทีเดียวเขาก็จะใส่เขาก็จะเอาค่านี้ครับ มาใส่กับกราฟทุกอันเลยนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการใส่ทีละอันเนี่ยทำไงนะครับ ใส่ทีละอันเนี่ยเราก็ต้องคลิกทั้ง 3 ค่านะครับ สมมุติ DW นะฮะ DW ชั่วโมงที่ 0 1 แล้วก็ชั่วโมงที่ 7 นะครับ ก็นี่นะ DW ชั่วโมงที่ 0 1 7 นะฮะเราก็คลิกทั้ง 3 ค่านะครับ โปรแกรมก็จะเอา เจ้า 3 ค่านี้มาใส่เรียงให้กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำจริง ๆ นะครับ ก็คือ ก่อนอื่นนะฮะก็มาคลิกที่กราฟของเรานะครับ ที่เราต้องการใส่นะฮะตรงนี้ผมต้องการใส่ DW ก่อนนะครับ DW ชั่วโมงที่ 0 1 7 นะครับ ก็คือ 3 ค่านี้นะครับ ก็มาคลิกที่กราฟนะครับ ที่กราฟแล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะฮะเครื่องหมายบวกแล้วก็มาที่ error bar นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่ more option นะครับ ที่พอคลิก more option ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมก็จะใส่ บาร์มาให้เรานะครับ error bar มาให้เรา แต่ว่าตรงนี้เป็นค่าที่เขาสมมุติขึ้นนะฮะยังไม่ใช่ค่าจริง ๆ นะครับ เราจะมาใส่ค่าจริง ๆ นะครับ ก็คือมาคลิกที่ error bar นะครับ แล้วก็พอคลิก error bar ปุ๊บก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้นะฮะ ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะ error bar จะมี 2 ด้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีด้านลบอย่างเดียว หรือว่าด้านบวกก็ได้อย่างเดียวนะครับ จริงแล้วค่า SD นะครับ ก็จะเป็นค่า บวกลบ SD ก็คือจะมีทั้งค่าบวกและค่าลบนะครับ เราก็น่าจะใช้แบบ 2 ด้านแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือ แบบ 2 ด้านแบบนี้กับแบบ ค่าบวกนะครับ ซึ่ง แบบนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับ ค่าลบอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็พอมาคลิกตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ล่างสุดมาที่ custom นะครับ แล้วก็คลิกที่ specific value นะครับ คลิกปุ๊บ นะครับ ก็จะมีช่องให้สำหรับใส่ค่า ทั้งสองค่านะครับ ค่าบวกนะฮะกับค่าลบนะครับ จริงแล้วค่า SD เนี่ยบวกลบ SD เนี่ยค่าบวกกับค่าลบเนี่ยเป็นค่าเดียวกันนะครับ เราก็ใส่ค่าเดียวกันเลยนะครับ ค่าบวกนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ มา label ทั้ง 3 ค่าเลยนะครับ คลิกคุมทั้ง 3 ค่าอย่างนี้นะฮะ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็ใส่ค่าลบนะครับ คลิกคุมทั้ง 3 ค่าอย่างเงี้ยแล้วก็ enter นะครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ อันนี้เป็นค่าจริง ๆ ที่ โปรแกรมใส่มาให้แล้วนะครับ แต่ว่ามันอาจจะดูคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าค่ามันจะใกล้เคียงกันนะฮะข้อนี้ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงแล้วกันนะครับ ก็แท่งสีแดงนะครับ แท่งสีแดงเป็นกลุ่ม MO นะครับ MO นะฮะ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่ error bar นะครับ แล้วก็ more option นะครับ อันนี้เราจะลองใส่ค่าบวกอย่างเดียวนะครับ โอเค ค่าบวกอย่างเดียวนะฮะ ก็ลงมาที่ custom นะครับ แล้วก็ specific value นะครับ คลิก แล้วก็ใส่ค่าบวกนะครับ ค่าบวกก็คืออันนี้เป็นกลุ่ม MO นะฮะ MO ชั่วโมงที่ 017 นะครับ MO 017 นะครับ ก็ลากนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ใส่ค่าลบนะครับ ก็คือค่าเดียวกันนะครับ คุมทั้ง 3 ค่านะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะใส่ค่าจริง ๆ ให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ผมประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ